ป่วย เราเริ่มจากไปเรื่อยๆไปโรงพยาบาล ปัจจุบันคนหลายคนสะสมทรัพย์ไว้เผื่อห้าโมพี่น้องครับนี่ไง หน้าตากนี่ที่เนี่ยทำกุรบันกุรบันนี่ส่วนสี่พันนี่แก่ถึงลาว แต่ว่าเอ๊ะไม่ได้นูโมกับโมนัดทีนี้พออายุหรือมาหกสิบปีนั้นชีวิตไม่นุกเลย เล่แต่ใบโมนัดอย่างเดียว ทีนี้วันนี้ดูอาต่ออัลลอฮ์ไปดูที่ดูอาไรก่อนดี ในโรคเคล็ดที่เข้ามาในร่างกายในเรื่องเงินที่ยังติดติดขัดขัดในเรื่องงานที่ยังเดินสะดุด ในเรื่องสุขภาพของลูกในเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่รู้ที่เอาดูอะไรมาขออัลลอฮ์ก็ให้ไปแต่ละข้อแต่ละข้อเลยมันมากเรื่องเกิน เรื่องราวของเราแต่ละคนนะ ไม่รู้ที่ข้ออะไรก่อนดีนี่ในเดแกเรื่องร่าง <laughs> นูอย่างใจไม่หมดนูบานที่กำลังจะรอมรอจะทุกยึด สุขภาพนูนีนั่นน่ะ ไม่รู้ที่เอาดูอะไรเลยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยบอกอัลลอฮุมาลาตะดะลาลาซัมบันลากอฟัรตะโอ้อัลลอฮ์อย่าให้บาปของเราอยู่ในตัวของเราเลยถ้าหากว่าเรามีบาปอย่าอัลลอฮ์ได้โปรดให้ล้างบาปให้เราด้วยเถิดเพราะเราได้บาปไล่ด่านเหล่านั้นถ้าถ้าเรื่องเรื่องบาปก็มาไล่ทาง อิจฉาหนึ่ง โละพี่โละน้องสอง <laughs> เข้าใจไหม ด่าผัวด่าเมียกันสาม ทรยศต่อพ่อแม่สี่ โกงเผือนหานูนี่นั่นแค่สเปะสปะหมดไม่รู้ที่ต่อบานอะไรก็ดีนี่ฟาดเป็นมันมาก วะลาซัมบัลอิลลากอฟัรตะยาอัลลอฮ์ถ้าหากว่าฉันมีบาปในด้านใดๆก็แล้วแต่พระองค์ทรงปลดเปลื้องด้วยเถิด วะลาไดนันอิลลากอไดตะถ้าหากว่าฉันมีหนี้สินยาอัลลอฮ์ให้ปลดปล่อยหนี้สินของฉันด้วยเถิดอันนี้มันก็ไม่รู้ที่มาทางไหนปลดหนี้ ยกเว้นว่าเจ้าของเขาใจดีหรอกนี่เราติดในดุนยาเราจ่ายไม่ได้พี่น้องเราจะต้องไปรอคอยเขาในวันกิยามะฮ์นะแม้แต่บาทเดียวก็อัลลอฮ์ไม่ให้เข้าสวรรค์นะ นี่ทรัพย์ของผู้อื่นห้ามละเมิดเด็ดขาดแม้แต่การนินทาผู้อื่นก็ไม่ได้เรามีคดีติดตัวเขาเรียก อัลลอฮฺอักบัร ทรัพย์ละเมิดไม่ได้ เกียรติของเขาไม่ได้ดูถูกเขาไม่ได้ทำให้เขาอับอายไม่ได้ และชีวิตของเขาก็ไม่ได้ในหลักอิสลาม ที่เราจะเอาเผื่อวันนี้เราคิดว่าเออเราบายไม่จ่ายก่อนไม่จ่ายก่อนเกิดเสียชีวิตลูกเราต้องมาแบกขึ้นมิมาดว่าพี่น้องที่รัก ถ้าหากว่าป้าผมหรือหมาหมาผมเนี่ยติดพี่น้องให้ช่วยบอกด้วยป่ะดิ แต่ถ้าไม่มีตังค์ที่จ่ายเลยเอาแต่น้อยถ้าใครคนยกขึ้นมาว่าป้าท่านเอาดินผมไป เราไม่นอกอ่ะหลงหลง ลำส่วนผมไป ส่งหลายป่ะนี่ <laughs> พี่น้องถึงสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแหน่ลังรอยเราตายอย่างเดียวนี่เกิดแหน่ครับแล้วไปขึ้นศาลกันอยู่ตรงนู้นแล้วก็นานยาวเลย พี่น้องที่รักเพราะอัลลอฮ์ แล้วก็เดียวดายนะครับ เราแค่เพียงขึ้นโรงพยาบาลนั้นหมอสั่งทอดเสื้อแล้วเครื่องประดับทอดมดพี่น้องหยิกลบมดไว้คนเดียวหรอกคนอื่นก็มีให้ข้าวเลยพอผ้าใจก็ด้วยข้าวห้องฉุกเฉินก็ก็มีให้ข้าวเลยครับนี่หลังจากวันนั้นเราก็ไปยาวเลยไม่พบใครอีกแล้ว เดียวดายฟูโรดาอ่านี่ พอพี่น้องนึกตรงนี้ก็เลยตัฟฟักตรงนี้แล้วให้เช็คเลยวันข้างหน้าเราที่เอาโรดปรือพี่น้อง ทีนี้อะไรที่มาช่วยเราได้อามานความดีเราสิ มาบอกว่าผีบังเติ้นไม่ต้องกลัวผมมาเป็นเผือนเติ้น นี่ก็อามาลุนซอลิฮุนยะดะอูละอามานที่ดีผมมาเป็นเผือนเติ้นเติ้นไม่ต้องซาวเติ้นไม่ต้องกลัวผมมาเป็นเผือนเติ้นแต่ถ้าเราประกอบกรรมทำชั่วไว้มากเติ้นได้ผมผมจะพาเติ้นไปให้นักเลยก่อน เขาเรียกตามราวีฟองอัลลอฮ์